ลูกสาวอยากชวนแม่เที่ยวค่ะ แต่มีโจทย์ว่าวันนี้เราต้องสนุกร่วมกันทั้งวันวันนี้เราก็มากันที่โยโย่แลนด์ศรีนครินทร์ค่ะครอบครัวเราชอบมาที่นี่กันมากๆ
แล้ว ครอบ
เพราะจะได้ทำกิจกรรมร่วมกัน การได้เล่นกับลูกเล่นไปพร้อมๆกับลูกจะเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ในครอบครัวได้ดีมากๆระหว่างที่แม่เล่นกับน้องเจ้าขาเราจะได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
และ
ลูกชอบอะไรแม่ชอบอะไรเห็นพัฒนาการต่างๆ
ได้
ในการกล้าเล่นกล้าแสดงออกของลูกแม่ยังได้สอนทักษะต่างๆเช่นการเล่นร่วมกับคนอื่น
และ อย่าง
ต้องรู้จักการแบ่งปัน และทักษะการรอในเวลาที่ลูกต้องรอคิวเพื่อจะเล่นเครื่องเล่นถัดไปแม่กับน้องเจ้าขาชอบมาเล่นที่นี่มากๆ
แม่
เพราะแม่กับน้องเจ้าขาจะได้เล่นบนเครื่องเล่นเดียวกัน เพราะบางเครื่องเล่นในช่วงแรกๆ น้องอาจจะยังไม่กล้าเล่นเองแม่หรือคุณพ่อก็สามารถขึ้นไปเล่นเครื่องเล่นกับน้องได้เลยค่ะ
คุณ
เพื่อช่วยเสริมความมั่นใจในการเล่นให้กับน้องว่ามีคุณพ่อคุณแม่ขึ้นไปเล่นเป็นเพื่อนด้วยอย่างน้องเจ้าขาเองก็จะรู้สึกสนุกกับเครื่องเล่นมากขึ้น
อย่าง
และคลายความกังวลต่างๆ ได้เยอะเลยค่ะที่ชอบมากๆอีกอย่างหนึ่งคือที่นี่เป็นสวนสนุกติดแอร์ในร่มสนุกเย็นสบายกันได้ทั้งวันเลยค่ะเครื่องเล่นต่างๆนะคะ
แต่ เล่น ซึ่ง
มีหลายรูปแบบเลยอย่างในโซนบ้านบอลสไลเดอร์ตรงนี้นะคะ
อย่าง
ก็เป็นมุมโปรดของน้องเจ้าขาเหมือนกันค่ะเครื่องเล่นกันเหนื่อยแล้วนะคะ
เล่น
ก็มานั่งพักขุดซากไดโนเสาร์ตรงนี้กันค่ะจะมานั่งเล่นทรายตรงมุมนี้ก็สนุกไม่เบาค่ะบอกว่าเวลาที่พาน้องเจ้าขามาเล่นที่โยโย่แลนด์ศรีนครินทร์นี้กับน้องเจ้าขาจะได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างเต็มที่และสนุกเต็มที่ทุกครั้งเลยค่ะ
หรือ ต้อง แม่